หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ หากเรานั้นยังคง เหมือนเดิม ช่วยเสริมต่อเติมฝันถึงวันที่มี เหนื่อยล้าและหม่นหมองกลับมองย้อนไปอีกที ว่าเธอนั้นยังมี ฉันไง เอ่ยคำลาทั้งทั้งที่ไม่เคยต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป ก็คงต้องจำใจจากกัน สู่ฝันแม้มันห่างไกล อาจต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อเลย หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ เอ่ยคำลาทั้งทั้งที่ไม่เคยต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป ก็คงต้องจำใจจากกัน สู่ฝันแม้มันห่างไกล อาจต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อเลย หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้ หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรักต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไปช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้นไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่ สวยงามให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนานให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เจอกับรักความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน
ในโลกแห่งความฝัน และวันที่เป็นจริง เรื่องราวทุกสิ่งต่างกันมากมายเธอจงสอหา พกพา นำไปเพียงรักเต็มหัวใจกำลังใจเต็มสวง ถ้าเธอเหนื่อยนักหยุดพักเสียก่อนล้มตัวลงนอนแนบตักฉันนี้จะหนาวจะร้อนจะคอยพัดวีหลับฝันถึงสิ่งดี หลีกหนีสิ่งเลว
ครับเนื่องในโอกาสวันใกล้เกษียณอายุราชการของพี่ๆทั้งหลายนะครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆทุกคนที่เกษียณอายุอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็ ทุ่มเทการทำงานให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาโดยตลอดอีกส่วนหนึ่งที่จะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้คือครอบครัวของพี่ๆทุกท่านซึ่งเข้าใจลักษณะการทำงานของตำรวจนะครับซึ่งไม่เหมือนกับข้าราชการหน่วยอื่นๆในส่วนที่เหลือนะครับทั้งในส่วนของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนๆข้าราชการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทุกคนนะครับก็ยืนยันกับพวกพี่ๆว่าพวกเราทุกคนพร้อมที่จะทำงานเพื่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเราสุดท้ายผมกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าได้โปรดดลบันดาลและพระราชทานพรให้พี่ๆและครอบครัวมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ได้อุทิศตนทำงานให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอด วันนี้ถึงวันที่ทุกท่านมาถึงฝั่งฝันนะครับ ได้มีโอกาสได้ได้พักผ่อนชีวิตหลังเกษียณนะครับ ผมขอให้ชีวิตหลังเกษียณทุกท่านของทุกท่าน ต่อจากนี้เต็มไปด้วยความสุขความสงบ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพหมั่นออกกำลังสม่ำเสมอ และก็อยู่ใกล้หมอตรวจร่างกายอยู่เป็นประจำ สุดท้ายผมขอฝากให้ทุกท่านครับ หากมีเรื่องอะไรที่ให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและพวกกระผมได้รับใช้ ก็ขออนุญาตให้ไม่ต้องเกรงใจ และก็ติดต่อพวกเราได้ทุกท่านครับ
ครับก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสได้มาในงานที่สำคัญงานหนึ่งซึ่งเป็นงานเกษียณอายุราชการของพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเรานะครับการที่เราทำงานจนถึงวันที่เราได้เกษียณอายุราชการแล้วก็ เราสามารถที่จะปลดยศเอาเอาสิ่งที่เป็นภาระของตัวเองที่อยู่ในบ่านั้นเนี่ยออกไปนะครับก็อยากจะฝากสองส่วนที่ให้พี่ๆเอากลับไปก็คือเป็นหนึ่งก็คือสุขภาพนะครับสองก็คือมิตรภาพถ้าเรามีสองส่วนนี้เดินทางไปไหนแล้วเราเราไปใช้ชีวิตเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็ขอให้พี่ๆเนี่ย ได้กลับมา เยี่ยมเยียนสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านที่ทำงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาด้วยความ เต็มกำลังความสามารถแล้วก็ขอบคุณที่ใช้ประสบการณ์ดีๆที่มาอยู่กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
เนื่องใน โอกาสวันเกษียณอายุราชการนะครับที่จะมาถึงนะครับในเดือนกันยานี้นะครับในส่วนนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้เสียสละนะครับในช่วงเวลาระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมาได้เสียสละทุ่มเทนะครับครับแล้วก็เดินมาถึงเส้นชัยในการรับราชการในครั้งนี้นะครับก็ขอให้พวกพี่นะครับทุกท่านได้รักษาสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวนะครับและสุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับความสำเร็จในชีวิตตลอดไปครับ
ครับในโอกาสที่ใกล้ถึงวันที่ สามสิบ กันยาของทุกปีนะครับก็ข้าราชการเราก็จะสู่หมวดการเกษียณยุทธการ ปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งครับที่พี่ๆทุกท่านจะเข้าสู่การเกษียณอายุการจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ท่าน แล้วก็มีปรับโหมดสู่ Early อีก สิบเอ็ด ท่านนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณที่พี่ๆทุกท่านเสียสละทุ่มเทกับการทำงานให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับและโอกาสนี้ผมก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็สมหวัง และก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีสิ่งใดที่ผมเองสามารถที่จะประสานงาน หรือจะให้ช่วยเหลืออะไรก็ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ